สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับร้านวิภาดาแทรกเตอร์นะคะ มื้อนี้ทั้งร้านมีรถไถ เอ็ม ห้าพัน มานำเสนอจ้า สวยๆพร้อมใช้งานเลยจ้า รถ เอ็ม ห้าพัน คันนี้ จด จดทะเบียนปีห้าศูนย์ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ ยางหน้าสวยๆเลยค่ะ ยางหน้าสวย ยางหลังสวยค่ะ ยางหลังสวย มาพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นเลยค่ะ ด้านหน้าผานหลังค่ะ สวยเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เด้อจ้า ศูนย์เก้าแปด เจ็ดเก้าศูนย์ สามเก้าเจ็ดสองค่ะ พาเบิ่งรอบคันเด้อจ้า หลังคาใหม่จ้า เบิ่งรอบคันเด้อพี่น้องเอ้ย สวยๆพร้อมใช้งานจ้า มาจ้าเดี๋ยวสิทดลองระบบให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าใช้งานเป็นจั่งไหนใช้ดีบ่ เครื่องดีเด้อค่ะ ระบบไฮดรอลิก จ้าทดสอบระบบให้เบิ่งจ้า จ้า สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ รถไถKUBOTA M ห้าพันคันนี้เด้อค่ะ เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท พร้อมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกค่ะ พร้อมส่ง พร้อมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรจ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้เด้อค่ะ ศูนย์เก้าแปด เจ็ดเก้าศูนย์ สามเก้าเจ็ดสอง ค่ะ หรือมาทดลองขับได้ที่อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ